ตำสาวจ่อยพี่น้อง ใส่หยังลงไปแหน่ กระเทียม น้ำตาลลงไป แล้วก็ตำบัดนี้ ตำ แต่ว่าหน้านางยังบ่เปลี่ยนสี ยังขาวคือเก่า
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม ถือว่าดีหลาย โบกมาเต็มที่เลย
แม่น
ยังไผอีกล่ะ บัดนี้นำ ยามมา
บาดนี้จั่งตำบักหุ่งแพ้คนเนาะเฮ้ย บาดนี้
ข้อยอยากจกตาผู้ตำเองก็เห็น เขาเจ้าอยากจกตาเองก็มาซอย
นั่นแหละ เองก็จะว่าคานขึ้นมานี่ มาซอย
ปลาแดกลงไปพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลย นี่ก็คือความแซ่บมันต้องอยู่ที่นี่พี่น้อง พูน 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 พอแล้ว พอแล้ว
มาเอานะแม่ มาเอานะแม่ ให้ใส่
เอาใส่นะ ข้าวปุ้นก็หมด
ข้าวปุ้นก็หมด เองเว้าอยู่ว่าเอง
สู่สาวจ่อยตำพี่น้อง เบิ่งไป
เอาน้ำให้
ลงมาไก่ไก่ ให้ใหญ่นะไก่ ให้ยิงหมูก่อน ใส่ไหน
คอยว่าเฮ็ดคลิปอันนั้นอยู่ไหน เอาเวลาที่กันปล่อยอันเข่าอะไรให้มันควันมันออกค่ะ นี่ของมันมีหน้าตาอยู่บ้าน
เย็บถึงภูเขา
ตามมาแล้วนี่ดิ
เว้นเขาเว้นนั่งเลยนี่เขาไอ้น้าเหมือนแบบบั้งไฟขึ้นเลย
หนูนิ่มได้แล้วลูก
แบบบั้งไฟขึ้นเลย
นี่บ่
ให้อันสองอีกคนได้มาแล้ว ได้แล้วล่ะ
เบิ่งสูตรตำสาวจ่อยพี่น้อง ใส่หยังลงไป สิถ่าซิม
อันนี้วันนี้
เด้อ เองเด้อ ข้าวปุ้นเด้อ
เราบ่จักชื่อกันเนาะเฮ้ย ผู้ตำอยู่ในนี่เราบ่ได้ข้าวปุ้น
รู้จักอยู่บ่ชื่อ
บ่จักบ่ชื่อเองอยู่ในนี่ก็ได้ เขาสิส่งมาแน่ถุงหนึ่ง
มันตำให้มันได้
เอาบ่
บ้านนะจะโคกหนึ่งนะ
ใส่อันพ่อบ้านนั่นเฮ้ย ใส่อันนั้นเด้อเพิ่นเว้า
โอ้ย สุดยอด
หลายๆ ให้พ่อบ้านหมด
ซิมก่อน
มาเจ๊อำมาลา
เจ๊อำมาลา เจ๊อำมาลาเพิ่นตำแซ่บทั้งช่วง โอ้ย บ่าวดาวนะ หน้าตาบ่าวดาวนะ
แซ่บยันนรก
เผ็ด
แซ่บยันสวรรค์จ้ะ
เอาใหม่ เอาใหม่ ซิมไปเรื่อยๆ ซิมเองดูผู้ตำนะ เป็นไง
มือก็เป็นเด้ ให้พ่อบ้านทอด ให้พ่อบ้านเด้อ ใส่กับ
ไม่ได้
ใส่หลายๆ เด้อ พ่อบ้านคนหลายเด้อ
ครกใดครกนั่น บ่ผิดหวังเลยนะครกนี่นะ
บ่มีผิด เพราะว่าเจ้าสูตรหมัก บ่จักเลยหมักตับ เจ๊อำมาลาแซ่บบ่ครก ครกของพ่อบ้านนะคะ ใส่ข้าวปุ้นให้พร้อมเด้อ ครกพ่อบ้าน เจ๊อำมาลาใส่ใจพร้อมได้
หน้าบ้านมันนะ
เด้ เจ๊อำมาลาใส่ข้าวปุ้นให้เรียบร้อยได้น่ะ
อายุพ่อได้มาตำแต่ละปีเนาะ ปีกายนี่เฮาตำตลาดก็เพิ่นก็ไปตำซอยอยู่ได้
เองมักเด้อเฮ้ย
เฮ็ดน้ำลายเหี่ยใส่เด้อ พ่อบ้านค่ะ มันบ่เห็นดอก ใส่หมวก แซ่บอันนี้ทำโอ้ย
แซ่บยันสวรรค์
โอเคพี่น้องเอ้ย หลังจากตำแล้วหรือว่ากินข้าวเที่ยงแล้ว เฮาก็จะได้กลับลงไปทางพุ้นแหละ บ่ฮู้ว่าจะได้ไปตำอยู่ไสอีก
อีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องนะ
สิไป
ตามไปเป็นกำลังใจเด้อ
สิไปตำทางใดอีก
สวัสดีพี่น้อง
คุณแม่สายตำเพิ่นก็
มีดบาดมือ
สบายดีพี่น้อง ติดตามเบิ่งว่าสิไปหมู่บ้านใดอีก หลังจากแล้วอีกหมู่บ้านท่าคำเรียนที่เฮาไปเฮ็ดมานี่ก็สิไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นหมู่บ้านหยัง
ไปหาน้ำ
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เบิ่งนาข้าวเขาเจ้าที่น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมนาข้าวเขาเจ้าเนี่ย เขาเจ้ายังเกี่ยวเด้อนะ เขาเจ้ายังได้เกี่ยว คือเล็มเอาพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
โตมันบ่เน่า
โตมันบ่เน่าแหละ โตมันเน่าก็ถิ่ม
ตอนมันท่วมนั้นข้าวเขากำลังเหลืองเลย
นี่แหละ
โอ้
เออ กำลังเข้าหมู่บ้านท่าคำเรียนนี่พี่น้อง เฮือนซานเขาเจ้าก็สิมีแต่คราบขี้ตมขี้ดิน
เบิ่งเอาพี่น้อง ตอนมาน้ำท่วมนี่คือทะเลสาบนี่
มีแต่หน้าต้นมะฮุ่งก็ตายเด้อเจ๊ นี่ๆๆ ตายเห็นบ่
เออ ฉันจำได้ นี่แหละหม่องฉันมา
เออ
ขี่เฮือมาน่ะ
ต้นมะฮุ่งก็ตาย
เออ หม่องนี้ฉันจำได้ เอาของวางบนสังกะสีนี่
เออ นี่จื่อฮ้านอันนี้
ฮ้านตัดผม
ฮ้านไหน ฮ้านหยังนี่ ฮ้านเสื้อผ้านี่เด้ ที่เฮาอ่านน่ะนี่
น้ำเข้าพุ้นเนาะ ประมาณเนาะ
ไปพี่น้อง บรรยากาศ แดดสมควร เอ๊ะ แต่หมวกบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย
จนเขาเจ้ามีเฮือนในบ้านของตัวเอง
เออ มีของไผของมันเลยแหละ เพื่ออพยพ หลังคา
พอน้ำลง เออ บ่แม่นหมู่บ้าน เออ เฮือนนั่นแหละ หลังคาเด้
เออ
จำได้นี่เด้ โทรศัพท์ฉันตกน้ำนะ เออ น้ำจนเพียงหลังคาเนาะ
ได้อยู่โทรศัพท์
นางใส่สายสมอลทอล์กแล้วก็เสียบตูดมันเด้ แล้วโทรศัพท์มันตกลงไปออกจากเฮือ แล้วนางก็ดึงขึ้นมา
พี่น้อง บรรยากาศขากลับกะแล่นรถช้าๆ พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็อิ่มเลย เฮาก็กินข้าวเที่ยงแล้ว ไคแน่พี่น้อง ตอนพี่น้องมาหลายๆ นี่กำลังแจกกันนะ โอ้ย อยากกินข้าวบ่ปานนั้น ว่าจะอดเอา อดเอา อยากกินอะไรกัน เดี๋ยวผู้สิพาไปตำไปไสอีกเลย เบิ่งไป ฮอดจุดหม่องอยากตำแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดจุดหม่องอยากตำแล้ว
ตำ ตำ เอาลงมา อีจอย เอาลงมา
เอาของลงก่อน
มาต่ออีกหมู่บ้าน
มันคือขยะ ขยะ มีถังขยะอยู่แถวนี้
พริกแกงจ้ะ
เอามา ตัวใด เอาลงบ่หลายก็ได้ เอาส่ำพอได้ตำ น้ำอัดลมเนี่ยเอาลงอยู่
น้ำตาลนะ
เอาหยังอีก
ตำบักหุ่งเด้อ
เอาลงมาไกล น้ำนะ
เงินค่อยมันปิวมา
ไผเจ๊ รู้จักเจ้า ฉันก็บ่รู้
เขาขี่ไกลไปไกลมา
เอาลงมา
ลงมาพี้ ลงมาพี้
จอย จอย ลงมา
พี่น้อง
พากันลงมาพี้
นี่สิเป็นจุดที่ 3 พี่น้อง นี่พี่น้อง
นี่แหละ เอาของตำมันนี่แหละ
ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
คุณแม่จะปาดมะนาวให้นะคะ ตำในรถนี่แหละจ้ะ โอ้ย จะมันง่ายกุ้นๆ ค่ะ
ຈຸດທີ 3 ພີ່ນ້ອງ ອາດຊິເປັນຈຸດສຸດທ້າຍຫຼືແນວໃດແຫຼະ ເບິ່ງນຳກັນໄປວ່າເຮົາຊິຕຳຕໍ່ໄປຫຼືວ່າແນວໃດ ເພາະວ່າຈຸດນີ້ເປັນຈຸດທີ 3 ແລ້ວ.
ຖົງໝາກຫຸ່ງຫັ້ນນະ ຕັ້ງຫັ້ນນະ ຂ້າງໂຕະນະ.
ເພັດບາຫຼືວ່າເພັດ
ນ້ຳອັດລົມກໍຍັງ ຫຍັງກໍຍັງ. ຂາຍນ້ຳບໍ່ເຮົານະ ຂາຍນ້ຳກ່ອນບໍ່?
ເອີ ນ້ຳມາດາວ.
ແລ່ນບໍ່ ຕຳບັກຫຸ່ງນາງເບິດ.
ສະຫຼັດແຊບຫຼາຍຈ້າ.
ໄຟ
ປ່ຽນມືຕຳອີກແຫຼະ.
ช่วยๆ กันค่ะ ปวดแขน
<laughs> ມື້ແລງນີ້ປວດໄປໝົດທັງຕົວວ່າແລ້ວເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ເປັນໃດສາວຈ່ອຍ ຄວາມຮູ້ສຶກຕຳນີ້ ເມື່ອຍຫຼືບໍ່ເມື່ອຍ?
ບໍ່ເມື່ອຍຄ່ະ.
ບໍ່ເມື່ອຍ.
ແມ່ນ.
ສະແດງວ່າມັກສາກກະຢາກມັກໃຫຍ່ໆແນວນີ້.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ.
ເອີ ອັນ ເອີ ຂອງລາວ.
ຈັ່ງໃດສາວຈ່ອຍ ຊີມເບິ່ງດູ.
ເຮັດຈັ່ງໃດນ້ຳເຮົານີ້ບໍ່ ເຮົາຊິໄປຊື້ຈອກໃນໃສນີ້? ບໍ່ ນ້ຳແຂງນະມີ ດຽວນີ້ຫາກຈອກເບິດ.
ຕຳຢ່າງດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄຸນແມ່ສາວຈ່ອຍຮູ້ສຶກວ່າຫງອຍ. <laughs> ສາວຈ່ອຍກໍເລີ່ມເບິດແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຳຫຼາຍ ຕຳດຸຕຳດັນອີ່ຫຼີ. ບ່າວໄກ່ກໍເປັນຂາເສຍຫາຍທາງຫຼັງ ບໍ່ໄຫວແຮງ. <laughs> ເມື່ອຍ ເມື່ອນີ້ກໍພັກອີກ ເຕັມທີ່ອີກ ທຳຊິນອນແລ້ວແຫຼະ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຈຸດທີ 3.
คุณแม่เหมือนจะเหนื่อยนะคุณแม่.